ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา ในค่ำคืนวันนี้ ก็ผุดขึ้นมาในใจ ก็อยากจะบอกกล่าวให้พวกเรา ชาวพุทธบริษัทสี่ ที่ใช้ชีวิตประจำวันกัน การที่เรา มีความขยันหมั่นเพียร มีระเบียบมีความกตัญญู แล้วก็มี การพิจารณาธรรม ในการที่จะใช้ชีวิต ในใจเขาใจเรานะประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ก็ต้องน้อมเรื่อง ทำไมยิ่งฝึกฝนยิ่งอบรม ก็ทำให้เรามีสภาวะของจิตใจหรือความนึกคิดเปลี่ยนแปลงยิ่งขึ้น การที่เราได้มีโอกาสกระทำหน้าที่ของเรา ในกิจกรรมต่างๆตั้งแต่เยาว์วัยนั้น เราก็ได้น้อมสิ่งที่เราใช้ชีวิตแล้วก็มีการฝึกฝนกัน ในแนวทาง ของพระธรรมคำสอนพร้อมทั้งมีการระลึก มีการพัฒนา ทั้งกายวาจาใจทั้งหน้าที่ในกระแสโลก พร้อมทั้งเรียนรู้เรื่องความไม่เที่ยง อนิจจังทุกขังอนัตตาเหล่านี้ แต่สิ่งที่เรา ได้มีการเรียนรู้แล้วก็มีการพัฒนานั้น ก็ต้องมีความ เคยชิน แล้วก็ฝึกฝน จากการได้ฟังธรรมจากการได้มีการภาวนา พร้อมทั้งมีการเรียนรู้เรื่องความละอายต่อบาป แล้วก็มีการควบคุมพฤติกรรมตัวเองเป็นเบื้องต้น การที่เราได้มีการควบคุม ตัวเองนั้นในอดีต เราก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน การที่เราคุมหรือเรายับยั้งหักห้ามจิตใจตัวเอง ไม่ให้ไปสู่การกระทำกรรมที่เป็นไม่ดีไม่งาม เหล่านี้เป็นเครื่องเตือนเครื่องระลึกระวังตอนสมัยที่เราเยาวชนเด็กๆนั้น เราไม่ทราบสิ่งนั้นเขาเรียกว่าการฝึกตนฝึกการควบคุม กายวาจาใจของเรา มุ่งมั่นสู่การตอบแทนคุณของบิดามารดา คุณของหมู่ญาติและสังคมที่เราได้มีโอกาสใช้ชีวิตร่วมกัน ด้วยเหตุดังกล่าวเหล่านี้ จึงทำให้เราต้องน้อมต้องน้อมระลึกกันเหมือนกัน ว่าการที่ต้องน้อมระลึกย้อนไปสู่อดีตนั้น ทำไมต้องมีการควบคุม ห้ามปรามตัวเองนะไม่ให้มี การจาบจ้วงล่วงเกินผู้ใหญ่ล่วงเกิน บุคคลต่างๆฝึกความเป็นผู้แพ้ฝึกการที่เราจะยับยั้งชั่งใจ เหล่านี้ อยู่กับความนึกคิดต่างๆอยู่กับความทุกข์กับความคิดกับสิ่งที่เราจะต้อง ต้องมีต้องเป็นต้องอยู่ ในวาระของความจำเป็นต่างๆตอนที่เราเยาว์วัยเราไม่สามารถที่จะใช้ความคิดหรือการกระทำของเรา ตามความรู้สึกของตัวเราเองได้ เราก็จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องมีการหยุดมีการควบคุมรับฟัง อยู่ในเงื่อนไข ของผู้ที่อยู่ เหนือตัวตนของเราก็คือบิดามารดาครูบาอาจารย์ ปู่ย่าตายายของเรา ตอนตอนที่เราเด็กๆนั้นเราเป็นผู้รับ นั้นได้รับจึงมีการควบคุม การรับด้วยการระลึกระวังของเรา ไม่ให้ไปจับจ้วงล่วงเกินผู้ที่ให้ต่างๆด้วยเหตุการณ์ที่เราถูกฝึกฝนมาตั้งแต่เยาว์วัย แต่ตอนนั้นเราก็ไม่สามารถที่จะมีสติปัญญา เข้าใจ ว่าวิถีของชีวิตพวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ยุคเก่าๆใช้ชีวิตในรูปแบบ โดยธรรมชาติ มีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายาย ให้เรานั้นมีโอกาสได้เรียนรู้การดำเนินหน้าที่ของการทำ กิจวัตรประจำวันกัน เราตักน้ำเราขุดดิน เรารับคำสั่งแล้วก็ทำตามคำสั่ง ด้วยเหตุแบบนี้ก็ทำให้เราได้น้อมย้อนไปสู่อดีต แล้วก็น้อมสู่ปัจจุบัน ผลจากการระลึกระวังในกฎเกณฑ์ต่างๆนั้น ก็ได้มีโอกาสได้ฟังธรรม ได้น้อมความไม่เที่ยงชีวิตต่างๆ เป็นมีทั้งผู้เสียสละ มีทั้งผู้ที่ มีแสงสว่าง การที่มีแสงสว่างนั้น ก็คือเหตุของใช้พระธรรมคำสอน นำมาเรียนรู้ นำมาอบรมตัวเราเองกัน พอเราอบรมตัวเราเอง เราก็จะเห็นการสร้างทานของเรา การยิ้มแย้มแจ่มใส การที่เราไม่ประทุษร้ายผู้อื่น การที่เรามีความรู้สึกอยากตอบแทนคุณ ของท่านทั้งหลายที่เกี่ยวข้องกับเรา จะเป็นโดยตรงก็ดี หรือจะเป็นทางอ้อมก็ดี ทางตรงนั้นหมายถึงเราจะต้องตอบแทนคุณของบิดามารดาปู่ย่าตายายของเรา สิ่งที่เราใกล้ที่สุดนั้น ก็เป็นคนที่มีการพัฒนาตน อยู่แนวทางสัมมาทิฏฐิกัน ก็คือการระลึกละอายต่อบาป ซึ่งสมัยเยาวชนเด็กๆเราก็ยังไม่เข้าใจ ว่าเรามีความละอายต่อบาปนั้น คุณโทษนั้นเป็นอย่างไร และบาปบุญนั้นจริงหรือไม่ แต่เราก็รู้สึกเสมอเราละอายต่อบาป จากการบอกกล่าวของพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ความจริงคำว่าบาปนั้น ถ้าปัจจุบันการเราก็จะดูเรื่องความทุกข์ ทำให้เราเป็นทุกข์ ทำให้ท่านเป็นทุกข์ นั่นหมายถึงเหตุจากความ เป็นไปโดยธรรมชาติคือการสร้างบาปกัน แต่เหตุที่เรา ต้องน้อมยิ่งขึ้นไปก็เป็นเรื่องเจตนา ถ้าเรามีเจตนาประสงค์จะทำร้ายตนและคนอื่นนั้น เขาเรียกกันว่าเกิดบาป แต่ถ้าเราไม่มีเจตนาประสงค์จะประทุษร้ายตนแล้วคนอื่นนั้น เขาเรียกว่าเป็นกรรมอย่างเดียว เพราะเหตุจากเราไม่เจตนา กรรมเหล่านี้ก็สามารถทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ เศร้าหมอง โดยไม่เจตนาได้เหมือนกัน การเรียนรู้ต่างๆจากประสบการณ์ในการประกอบหน้าที่ ของเรือนก็ดี และประกอบหน้าที่การงานในสังคมก็ดี สิ่งที่เราสั่งสมฝักใฝ่ไว้ในใจของเรานั้น ทำอย่างไรจะคิดจะตอบแทน ซึ่งกันและกันอย่างไร เราเป็นพนักงานเราเป็นลูกจ้างเราจะตอบแทนคุณนายจ้างของเราอย่างไร และเราจะต้องทำหน้าที่เหล่านั้นด้วยความมุ่งมั่นเพราะเหตุอะไรที่เรามีการน้อมระลึก ผิดแปลกแหวกแนว แต่สิ่งที่เรากระทำมาจะเห็นผลจากความรู้สึกที่เรามีกัลยาณมิตรมีสังคม ที่เจริญงอกงาม นะยิ่งขึ้น จากสิ่งที่เราได้สัมผัสต่างๆเราได้รู้เขารู้เรารู้ตัวตนของเรานั้นมีเจตนา จะให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แต่เนื่องจากเราระลึกระวังมาตั้งแต่เยาว์วัย จึงเป็นเหตุทำให้เราควบคุมพฤติกรรมของเรา ไม่ไปจาบจ้วงผู้อื่น และเป็นผลทำให้เรามีการเรียนรู้แล้วก็พัฒนาชีวิต แนวทางทานศีลสมาธิปัญญาไปเรื่อยๆเราก็ได้เห็นหลากหลายผู้คนในสังคมการใช้ชีวิตเปลี่ยนแปลง ตามวาระโอกาส แต่การเปลี่ยนแปลงนั้นถ้าเรามีการระลึกมีการฝึกสัมมาสมาธิพร้อมทั้งมีการ ละการเบียดเบียนตนและคนอื่น พร้อมทั้งมีการระลึกประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ทำให้เรามีการเรียนรู้เรื่อง ทำอย่างไรจะถึงการให้การที่เราน้อมระลึกแล้วก็มีการถามมีการตอบตัวเอง แต่ก็เป็นเรื่องของความนึกคิดของเรา ความนึกคิดถ้าหากว่ามีการปรุงแต่งนั้น เราจะเห็นร่างกายของเรา มีการอ่อนเพลียมีความรู้สึก นะ เขาเรียกทบทวนไตร่ตรอง คิดมากเดินหน้าถอยหลัง อย่างนั้นใช้ความนึกคิด สร้างแนวทางของชีวิตเรา เพื่อจะให้ สมปรารถนาในเรื่องความนึกคิดของเรา ด้วยเหตุต่างๆที่เรามีการเรียนรู้ได้ฟังธรรมได้มีการ เขาเรียกคุ้นเคยกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรา ก็ทำให้เรามีความปรารถนาที่จะแก้ไขตัวเอง ในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันพร้อมทั้ง เมื่อเราต้องสูญเสียชีวิตไป แต่ด้วยความเป็นปัจจุบันการเราจะเห็นการเรียนรู้และการพัฒนาของเรา จะเห็นว่าสิ่งที่เป็นทุกข์ในใจ จากการใช้ชีวิตนั้น ก็มีปะปนกันเป็นปกติ มีถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้าง สมหวังบ้างผิดหวังบ้าง มีการได้ยินการการสรรเสริญบ้าง มีการได้ยินเรื่องของการนินทาหรือประทุษร้ายกันบ้าง ล้วนแล้วแต่เป็นวิชาความรู้ทำให้เราน้อมถึงความไม่เที่ยงต่างๆ สิ่งที่เราได้มีการน้อมความไม่เที่ยง เราก็ถามจิตใจตัวเราเองเหมือนกัน ว่าการที่เราได้น้อมสิ่งเหล่านี้ เพราะเหตุอะไร นั่นหมายถึงเรามีการฝึกสติตรวจสอบกำลังใจตัวเอง ว่าจิตใจของเรานั้นมีความหวั่นไหว มีการเกิดขึ้นในใจของเราหรือไม่ เหตุสำคัญที่เรามีการเรียนรู้เรื่องอริยสัจสี่ควบคู่กับการดำเนินชีวิตของเรานั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องดูแลเรื่องจิตใจตัวเราเอง และความนึกคิดของเรา เพราะนั้นสิ่งที่เราได้เห็นได้มีการเรียนรู้ ได้มีการฝึกฝนนั้น เราก็ได้ยินพระธรรมคำสอน ของพระคุณเจ้าของครูบาอาจารย์ ก็ทำให้เราได้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่มีหมายถึงเราจะรู้จะพูด <coughs> จะใช้วาระอย่างนี้ผู้เดียว ก็จะมีหลายท่านนะที่เราได้ยินได้ฟังแล้วก็สอดคล้องต้องกัน ในเรื่องการดับทุกข์ทางใจของเรา เหตุที่เกิดที่ใจนั้น เราจะเห็นประสบการณ์ในการที่เราใช้ชีวิต ในอดีตท่ามกลางถึงบั้นปลายชีวิตอย่างนี้ ความนึกคิดของเรานะไม่ต้องมีการคาดหวัง ไม่ต้องมีการ ระลึกย้อนเศร้าใจ แล้วก็ไม่มีการปรุงแต่งเรื่องความสมหวังใดๆด้วยเหตุต่างๆนั้นใช้ความเป็นปัจจุบันการในการที่ ทำภารกิจทางกายที่เรามีหน้าที่ในกระแสโลก แล้วก็เรียนรู้เรื่องจิตใจมีภาวะการเกิดขึ้นต่างๆเมื่อถึงการถึงเวลาที่เหมาะควรหรือการสั่งสม จนรู้จักสิ่งที่จิตใจของเรา เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป คลายตัวลง นั่นหมายถึงเราไม่ต้องคิดไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องมีการคาดหวังอนาคต ไม่มีการคาดหวังอดีต และทำให้จิตใจของเราสั่งสมไปด้วยการปรุงแต่ง สิ่งเหล่านี้สิ่งที่เราได้มีโอกาสเรียนรู้ตามความเป็นจริง ในแนวทางหนึ่งที่เรามีประสบการณ์ ก็จะนำมาเล่าสู่กันฟัง การที่เราทำได้เราไม่ต้องปรุงแต่งหรือไม่ต้องคิด ก็คือเรื่องของการกระทำตามวาระหน้าที่ที่มีร่างกาย แล้วก็มีหน้าที่จากสิ่งที่เราน้อมการกระทำ เพื่อจะตอบแทนตนตอบแทนท่าน และจิตใจของเราก็ไม่ได้ไปเกี่ยวข้องไม่ได้ไปปรุงแต่งตาม กับสิ่งที่เราสร้างเรากระทำให้เกิดคุณเกิดประโยชน์กัน การที่เราได้เห็นการกระทำดังกล่าวก็ทำให้เราได้มีการน้อม ถึงสิ่งที่เราไม่ต้องคิด แต่ถ้าเราต้องคิดก็คิดณขณะนั้นในเรื่องกิจกรรม การที่เราไม่คิดก็เป็นเรื่องการปรุงแต่งเฉยๆแต่คิดในเรื่องหน้าที่ก็คิดอยู่พร้อมทั้งมีการระลึกอยู่เสมอเหมือนกัน ว่าจิตใจของเราไปร่วม การปรุงแต่งด้วยหรือไม่ เหตุที่เราต้องน้อมดูจิตใจของเราไปร่วมหรือไม่ให้เราสังเกต ว่าใจของเราเกิดขึ้นหรือไม่ ถ้าใจของเรายังเกิดยังกระเทือน ยังมีความรู้สึกหวั่นไหวความยินดียินร้าย นั่นหมายถึงเรา ยังไม่หมดไปในเรื่องความนึกคิดปรุงแต่ง แต่ถ้าหากเราเห็นจิตใจของเราเป็นกลางๆจากเหตุที่กระทบกระทั่งกัน ตาหูจมูกลิ้นกายของเรา นั่นหมายถึงเรา ยอมรับกับพฤติกรรมของสัตว์โลก หมายถึงเราจะไม่เข้าไปปะปนไม่เกิดเป็นทุกข์ต่างๆในใจ โดยธรรมชาติที่เรามีการฝึกสติระลึกนั้น จริงๆแล้วต้องพูดถึงเรื่อง พ่อแม่ปู่ย่าตายายอบรมเรา เป็นสั่งสอนเรา บีบคั้นต่างๆนานาเหล่านั้น นั่นหมายถึงการชี้นำบอกกล่าวให้เรามีการหยุดมีการยับยั้ง ทำให้เรามีสติขึ้นมีสติขึ้นไปเรื่อยๆพอเรามีสติยิ่งขึ้นนั้นก็ทำให้เรารู้จักตัวตนของเรา ซึ่งประกอบไปด้วยธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ มีวิญญาณครอง สิ่งที่เราได้เห็นจิตใจของเราเกิดขึ้นเป็นทุกข์ เริ่มเบาบางลงไป การที่ใจของเราเบาบางไปเรื่อยๆการปรุงแต่งก็สั้นลง สิ่งเหล่านี้เราสามารถพิจารณาในอริยสัจสี่ของพระธรรมคำสอนควบคู่ไปด้วย พอเรามีการน้อมมีการระลึกนะเราก็จะเห็นการปล่อยการวางในใจ การไม่เกิดขึ้นในใจนั่นหมายถึงเรา ไม่ไปตามหน้าที่ทางกายซึ่งจะต้องกระทำหน้าที่ ด้วยความขยันหมั่นเพียรมีระเบียบ นะมุ่งมั่นสู่การสร้างประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน แต่เหตุไฉนใจไม่โดดเข้าไปร่วมด้วย นั่นเราจะเห็นว่าความเบาสบายความเป็นอิสระในจิตในใจของเรา ถ้าใจของเราเกิดความมีอิสระ นั่นหมายถึงเรา เข้าใจเรื่องกระแสพระธรรมคำสอน ในพระรัตนตรัย โดยเห็นการปล่อยการละการวางทำให้จิตใจของเรานั้นเบาขึ้นสบายขึ้น ไม่มีการนึกคิดปรุงแต่ง คิดแต่เรื่องสิ่งที่เป็นปัจจุบันกาล ก็เรื่องของการระลึกการเห็นสภาวะกายและใจของตัวเราเองอยู่สม่ำเสมอ ด้วยเหตุอย่างนี้ก็ทำให้เรา กล้าหาญ ความกล้าหาญไม่ใช่หมายถึงการก้าวร้าวกล้าหาญหมายถึงกล้าที่ จะใช้ชีวิตด้วยความมุ่งมั่นขยันหมั่นเพียร เจตนาเหล่านี้เป็นเรื่องใช้หน้าที่ทางกาย ความนึกคิดก็สั้นๆทำเฉพาะกิจเฉพาะหน้าที่ณปัจจุบันกาล พวกเราชาวพุทธบริษัทสี่ถ้าจะเดินเส้นทาง สัมมาทิฏฐิเพื่อจะดับทุกข์ทางใจของเรา นั้นเราจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการฝึกตนเอง จากการระลึกเข้าถึงกายถึงใจถึงสภาพการเห็นการได้ยิน และเราก็จะได้มีการเห็นจิตเห็นใจหรือระลึกไปที่ใจตัวเราเองได้ ว่าจิตใจของเรายังคงเกิดขึ้นหรือไม่ ยังคล้อยตามไปตามหน้าที่ทางกายหรือไม่ สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่เราจำเป็นอย่างยิ่งต้องมาทบทวนกัน นะจะเห็นว่าเมื่อเราทบทวน เราก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงในใจของเรา การที่เราไม่กระโดดไปสู่การปรุงแต่งนั้น เพราะเหตุว่าเราไปรู้จักเหตุ ที่หัวใจหรือจิตใจของเรา หยุดการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สภาวะต่างๆนั้น เหตุของความทุกข์แห่งการเกิดนั่นเอง เพราะฉะนั้นพวกเราที่ ฝักใฝ่ในกระแสธรรมนั้น ถ้าเรามีสตินะเพียบพร้อม เราก็ได้พบได้เจอกัน สิ่งที่เป็นไปในความรู้สึก เราจะเห็นการที่เราไม่วิ่งหนี หน้าที่ที่เราทำหน้าที่ทางกายของเรา ก็จะทำไปด้วยความมุ่งมั่นไม่เกี่ยงงอน และเห็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน เห็นสิ่งที่จิตใจของเราไม่กระโดดเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนไปสู่การปรุงแต่ง แต่เราจะเห็นสิ่งเหล่านี้ต้องฝึกฝนอบรม ตนจึงมีโอกาสได้พบได้เจอ แต่เราไม่ฝึกไม่อบรมตน ก็แน่นอน ก็ไม่เจอไม่เจอเช่นกัน นะเพราะนั้นพวกเราทั้งหลายที่ได้เรียนรู้ ทำไมไม่ต้องคิดเหนือความคิดนั่นหมายถึงเรามีสติเห็นจิต เห็นภาวะของจิตไม่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป หรือเปลี่ยนไปสู่ความปรุงแต่ง จึงเห็นสภาวะของความเบาขึ้น ความสบายขึ้นมีความขยันมากขึ้น มีความรู้สึกคล่องตัวมากขึ้น และเข้าใจสัจธรรมของชีวิต จึงอยู่กับโลกซึ่งมีความวุ่นวายมีความอิจฉาริษยากัน อย่างไม่เกิดความลังเลสงสัย นั่นก็พอสมควรกับเวลาขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ